สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการ ITEM On Air ครับ ในช่วงเดือน ตั้งแต่กรกฎา สิงหาแล้วก็กันยา จะเป็นช่วง ฤดูซัมเมอร์ฤดูร้อนของทางยุโรปหรือทางอเมริกานะครับทางต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีแคมเปญเจ๋งๆนะครับของ Xbox Live ซึ่ง เจ้าของเครื่อง Xbox หลายคนก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปหรือคนที่ไม่มีอาจจะไม่เคยรู้จักเลยว่ามันคืออะไรนะครับในชื่อ โปรแกรมที่เราเรียกว่า Summer of Arcade Xbox Live Summer of Arcade โปรแกรมนี้คือโปรแกรมอะไร คือโปรแกรมที่จัดขึ้นทุกปีสำหรับ ชาว Xbox ซึ่งจะมีเกมดาวน์โหลด คือเกมดาวน์โหลด Arcade เจ๋งๆของ Xbox ออกมา เยอะมากและเป็นเกมที่น่าสนใจ ในปีนี้ สองพันสิบเอ็ด Xbox Live Arcade Summer of Arcade เนี่ยก็มีเกมที่น่าสนใจ หลายเกมด้วยกัน ซึ่งวันนี้ผมจะมาไล่เรียงให้ฟังว่า ทั้งหมดมีเกมอะไรบ้าง ออกเมื่อไหร่และใช้ point เท่าไหร่ในการ ซื้อหานะครับ เริ่มต้นกันด้วยวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม
Put them back together.
เกม อาร์ พี จี สดใสน่ารักชื่อว่า
So better get ready, 'cause Mother only knows what's out there floating on the rocks.
Bastion Bastion เป็น อาร์ พี จี มุมมองจาก ด้านบนนะครับ
Beasts what don't know up from down.
ดูแล้วเป็นภาพการ์ตูนซึ่งค่อนข้างจะน่า รัก
Fragments of the old world.
จะมาให้โหลด กันในราคา
You bring 'em back.
หนึ่งพันสองร้อย point
And together,
นะครับ รูปแบบ การเล่น
we gonna build something grand.
ก็จะเป็นแนว มุมมองจากด้านบนมีการใช้อาวุธ
And remember,
ต่างๆเดินฟันฉากค่อยๆงอกขึ้นมา
you ain't in this alone.
ระบบการเล่นลึกซึ้งเป็นยังไงเรายังไม่รู้แต่มันเป็นเกมที่ดีไซน์สวย
That's a promise.
แล้วก็ดูจะมี gameplay ที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นเอามาแนะนำกัน เกมต่อไป ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม From Dust จากค่าย Ubisoft เป็นเกมที่ส่วนตัว แล้วผมค่อนข้างสนใจมาก
My people possessed the knowledge to survive and thrive
Ubisoft ภาคหลังๆนี่ทำเกมออกมาได้โดนใจผมยังไงก็ไม่รู้นะ
in the face of nature's relentless aggression.
From Dust จะเป็น เกมที่เกี่ยวกับเราจะได้เล่นเป็นพระเจ้าครับ
We had evolved our mastery of the elemental forces
ใน การ
and passed this sacred knowledge down through generations so that our children
ใช้พลัง จัดการโลก
and our children's children would know how to canalize
อ่า เรา จุดมุ่งหมายในเกมเนี่ยคือเราจะต้อง
and contain the forces of the natural world.
ช่วยชนเผ่าชนเผ่า หนึ่ง ในการเอาชีวิตรอดจากภัยธรรมชาติต่างๆ
But those mighty ancestral powers are long gone,
ในเมื่อเราเป็นพระเจ้าเราก็จะมีพลังในการที่จะหยิบยกน้ำทะเล
and today, my people live on the verge of extinction.
เอาไปทิ้งที่ อื่น หยิบลาวา ไปวางที่อื่น หรือ หยิบน้ำมาเทใส่ลาวาเพื่อให้ลาวาแห้ง
It falls to me to fight them.
ละลายกลายเป็นพื้น
Together we must reclaim our powerful heritage,
ดิน หรือดึงทรายออกเพื่อให้น้ำไหล
safeguard this primordial knowledge for all
สารพัดรูปแบบในการควบคุมธรรมชาติ
and forever, or watch
มันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะไอเดียดีมากๆครับ
as our whole world crumbles into
แล้วก็มีรูปแบบอาร์ตแล้วต่างๆก็น่าสนใจ
dust.
ตัว From Dust จะมาในราคา หนึ่งพันสองร้อย point ครับ เกมที่ สาม ต่อไปคือ Insanely Twist Shadow Planet ชื่อยาวสะใจมาก มาในวันที่ สาม สิงหาคมนะครับ ในราคา หนึ่งพันสองร้อย point เกมนี้เนี่ย มันจะลักษณะมันจะเราจะได้เป็นจานบิน จะบินไปตาม dungeon ซึ่งจะเป็น สอง มิตินะครับ แล้วก็มีการต่อสู้กับศัตรูรู้สึกจะเป็นเหมือนคล้ายๆเกมยานยิง คล้ายๆ Pixel Junk Shooter อย่างเงี้ยไม่รู้ แล้วก็มีเก็บอาวุธมาแก้ปริศนาเพื่อเปิดทางไปต่อ ก็ดูแล้วเป็น art ทะมึนทะมึนคล้ายๆ จะว่าไปก็คล้ายๆ Limbo เหมือนกันนะใครถ้าใครได้เล่นเมื่อปีที่แล้ว ก็ดูที่เป็นเกมที่น่าสนใจครับ น่าสนุกดี ต่อไป เป็นวันที่ สิบ สิงหาคม Fruit Ninja Kinect ครับ ใครที่เป็นเจ้าของเครื่อง Xbox และเป็นเจ้าของ Kinect แล้วก็หาเกม Kinect เล่นยากเหลือเกิน Fruit Ninja มีให้ดาวน์โหลดแล้ว ตัวเกมก็เจ๋งนะ เพราะใครที่เคยเล่นเวอร์ชั่นของ iPhone iPod iPad ต่างๆ ก็น่าจะรู้ดีว่ามันเป็นเกมที่เล่นง่ายแค่ลากมือไปมาฟึบฟึบแต่ทีนี้พอมาใช้ร่วม Kinect เราต้องใช้ทั้งตัวละ ฟันนู่น ฟันนี่ผลไม้สาดกระจายแน่นอนงานนี้นะครับ น่าสนใจมาก Kinect Fruit Ninja สุดท้ายของโปรแกรมวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมครับ Toy Soldier Cold War ครับ คือรูปแบบลักษณะของมันเนี่ย ผมเดาๆว่าน่าจะเป็น third person shooting ก็เป็นการจำลองรูปแบบสงครามสมัยช่วงปี แปดสิบ ครับ มีเฮลิคอปเตอร์ มีรถถังออกมาบังคับ หรือว่าจะลุยเดี่ยวเหมือนเป็นแลมโบ้ก็ได้นะครับ ที่สำคัญก็คือเกมมี co-op ด้วยเล่นพร้อมกันได้หลายคนก็ดูดีน่าสนใจมาก ตัว เอ่อ Toy Soldier Cold War นี้จะมาในราคา หนึ่งพันสองร้อย point นะครับ สุดท้ายถ้าใครที่ตัดสินใจซื้อเกมในโปรแกรม Summer of Arcade ของ Xbox Live ครบทุกเกมเนี่ย จะมีราคาทั้งหมดอยู่ที่ ห้าพัน point นะครับ ใครซื้อซื้อครบ ห้าพัน point ครับ ได้เกมสุดท้ายเกมนี้แถมไปฟรีครับ Crimson Crimson Alliance ครับ จะเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ครับ ดูคล้ายๆแนว Dungeon Siege หรือว่า Diablo นะครับ มุมมองจากด้านบนครับ ก็ดูน่าสนใจน่าเล่นดีครับ ตัวเกมเองเนี่ย ราคา หนึ่งพันสองร้อย point และออกวางจำหน่ายวันที่ เจ็ด กันยา แต่ถ้าใครซื้อเกม ห้า เกมที่บอกมาข้างต้น ครบทุกเกมได้เกมนี้แถมไปฟรี นับว่าคุ้มค่าและน่าสนใจมาก อย่าลืมครับเจ้าของ Xbox นะครับ Xbox Live นะครับ Summer of Arcade รวมเกมดาวน์โหลดที่น่าสนใจของ Xbox ตลอดฤดูซัมเมอร์นี้ อย่าพลาดครับ